คืออาจารย์ทั้งสองท่านครับคือแน่นอนแหละว่าก็ต้องมี ผู้ที่เขา ลงคะแนนเสียงให้กับทางก้าวไกลหรือว่าทางฝั่งของคนที่เขามองว่า
ครับ
เฮ้ยก็ได้สสมากอันดับหนึ่งใช่ไหมหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงนะครับหรือว่ารวมรวมสสพรรคต่างๆได้รวมกันแปดพรรคสามร้อยสิบสามเสียง
อืม
เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันต้องมีคำถามในใจเขาว่าอ้าวทำไมเขาถึงไม่ได้เป็นนายกอย่างเงี้ย
คือการเมืองเนี่ยมันมีปัจจัยแปรผันได้หลายประการนะครับแม้ว่าจริงอยู่ในแง่ความชอบธรรมเนี่ยอย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่นะครับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามีอันดับหนึ่งละ
ครับ อืม
นะแล้วก็เขารวมเสียงได้เกินกว่ากึ่งหนึ่งสภาผู้แทนราษฎรด้วยซึ่งนั่นถ้าเป็นการเมือง
ก็ควรจะโหวตให้เขาใช่ไหม
ในภาวะปกติมันไม่ต้องโหวตเลยคุณอุ๋ยเพราะเกินสองร้อยห้าสิบแล้วการเมืองว่าจบ
เปิดสภาคุยกันห้าร้อยคนแค่นี้ยังไงก็ยังไงก็เป็นนายกอยู่แล้ว
เปิดสภาคุยจบ แต่ด้วยผลของรัฐธรรมนูญปีหกสิบมันทำให้การเมืองอยู่ในภาวะไม่ปกติ
ครับ
มันทำให้เกิดการแยกส่วนระหว่างเรื่องของการเลือกตั้งและเกมในการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งมันจะเกิดขึ้นอีกเกมหนึ่ง
อืม
เพราะวันนี้มันจึงมีออกมาได้หลากหลายซีนารีโอเลยเหมือนที่เราคุยตั้งแต่วันเลือกตั้งนะฮะว่าเป็นไปได้รัฐบาลเสียงข้างน้อยซึ่ง
ครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้โอกาสมันก็น้อยลงเรื่อยๆแล้วล่ะ
ใช่
นะหรือว่าอาจจะเป็นรัฐบาลก้าวไกลก็ได้หรืออาจจะเป็นรัฐบาลเพื่อไทยนะครับที่เราคุยกันว่ามีโอกาสพลิกขึ้นมาหรือนายกคนนอกก็ยังเป็นไปได้ด้วยหรือสุดท้ายเลือกไม่ได้ต้องยุบสภาอันนั้นคือแบบสุดขั้วไปเลยซึ่งอาจจะเกิดขึ้นยาก
ใช่
คือตอนนี้มันออกได้ทุกหน้าว่าอย่างนั้นเถอะเพราะยังไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
มันออกได้ทุกหน้า ยังไม่มีใครรู้เกิดอะไรแต่ในแง่ของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยในที่เราคุยเมื่อสักครู่นะว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้แล้วถ้าเกิดเนี่ยผลกระทบมันจะเกิดกับพรรคเพื่อไทยไหม
ครับ เออ
อ่าผมว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดมากมายแบบที่หลายคนคิดนะครับหลายคนบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวพรรคเพื่อไทยเลือกตั้งครั้งหน้าจะสูญพันธุ์เหมือนกับหลายพรรคการเมืองเป็นพรรคเก่าแก่หรือ
ใช่ ไม่แน่
ครับ
อะไรเงี้ยอันนั้นมันคนละแบบนะคือเขามีปัญหาในโครงสร้างภายในพรรคด้วยนะพรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่ว่าเนี่ยแต่กรณีพรรคเพื่อไทยไม่ใช่พรรคเพื่อไทยเนี่ยคนที่เลือกเพื่อไทยก็คือคนที่ต้องการสนับสนุนแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยต้องการสนับสนุนรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะเพียงแต่ว่าวันนี้พอมารวมกันเนี่ยมันเป็นลักษณะเจตจำนงร่วมนะที่เพื่อไทยก้าวไกลแล้วก็อีก เจ็ดแปด พรรคเนี่ยมารวมกันแล้วก็เห็นตรงกันเท่านั้นเองเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้มันไม่ได้ทำให้เจตจำนงเสียไปไงฮะเพราะเพื่อไทยเองก็เจตจำนงคล้ายๆก้าวไกลก็คือว่าสนับสนุนประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการไม่เอาสองลุงไม่อะไรต่างๆเหล่านี้นะแล้วถ้ามันถอดเงื่อนไขบางอย่างเช่นสองลุงไม่มีนะมันก็สามารถที่จะเดินต่อไปได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือไม่ใช่เป็นจุดที่จะเป็นปัญหาแล้วจุดที่เราน่าสนใจประการคือในแถลงการพรรคเพื่อไทยที่ออกมาหลังวันเลือกตั้งเลยนะแถลงการในเขียนน่า
ครับ
ใช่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 ฮะ
สนใจนะอาจารย์บอกว่าพรรคเพื่อไทยยึดหลักการว่าพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยต้องมีความชอบธรรมก่อน
จำได้
อ่า
ใช่
นั่นหมายว่าถ้าวันหนึ่งพรรคเพื่อไทยเป็นอันดับหนึ่งก้าวไกลก็ต้องเคารพในหลักการนี้ของเพื่อไทยเหมือนกัน
ถูก
สมมุติถ้าเกิดเขามีสสเข้ามาย้ายเข้ามาอยู่ในพรรคเพิ่มอย่างเงี้ย
ฮะ อ่า ครับ
ฮะก็เป็นสิทธิ์ของเขา
อ่า
เอาเราไม่เราไม่นับวันเลือกตั้งเหรอเรามานับวันหลัง
นะครับ
คือคือรอบแรกเนี่ยยังไง
ที่มาเติมเติมตอนหลัง
ฮะ
รอบแรกผมว่าเพื่อไทยเขาไม่ฝืนหรอกก็นำไปสู่การโหวตอ่ะแต่ถ้าคุณพิธาโหวตไม่ผ่านรอบสองจะเป็นความชอบ
ครับ ครับ ครับ
อ่า
ธรรมเพื่อไทย
ถูกฮะ ก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ
ครับ
นะฮะ
พุ่งตรงนะก็คือว่าถ้าเกมเนี่ยนะครับการที่พลังประชารัฐย้ายพรรคมารวมกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมพุ่งตรงนะ
ครับ
ปีกที่ที่ไม่เอาพรรคก้าวไกลอะนะครับผมเห็นฟังฟังข่าวเนี่ยร้องว้าวกันร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าร้องว้าวคือทุกคนรู้สึกเออเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้เว้ยมันมีความเป็นไปได้ที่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 มันจะเห็นรัฐบาล
ครับ
ในเร็ววันกว่าที่พรรคก้าวไกลจะเสนอโมเดลว่าเอ้ยโหวตครั้งแรกไม่ผ่านก็เสนอไปครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ขอโทษนะครับพูดกันไปถึงว่าจะโหวตจนกว่าสวชุดนี้จะหมดวาระอย่างเงี้ยนะครับ
สิบเอ็ดพฤษภาหกเจ็ด
แล้ว
ถูกฮะซึ่งซึ่งซึ่งติ่งนะพูดได้แต่ปัญหาคือภาคอื่นๆของสังคมเนี่ยเช่นภาคระบบเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ประเด็นใช่ ฮะ เออ
ทุกคนเนี่ยเขาก็อยากจะให้บ้านเมืองมันเดินหน้าเพราะนั้นเกมอย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นเกมของติ่งติ่งส้มก็ว่ากันไปนะครับแต่ในความเป็นจริงนะครับถ้ามันมี solution แบบที่ผมได้เรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย ช่วงที่แล้วเกิดขึ้นเนี่ยทุกคนมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันพอไปได้
แต่แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้นะพลังประชารัฐเขาก็ยังไม่ได้เขา
นะครับ ถูกฮะ
ครับ
ก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะจะยุบหรืออะไรของเขา
ถูกครับก็ว่ากันไป นะครับถูกครับ
คือเป็นทิศทางแนว
เขายังไม่ได้แถลงอะไรของเขา
ถูกต้องครับ
โน้มอ่า
ใช่ครับ
อ่า
คือคือจริง
มัน
ถูกต้องครับ
ไม่จริงเดี๋ยวต้องว่านะ
เป็นกระแสข่าวอยู่
มันเป็นแนวโน้มว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะ
เป็นกระแสข่าว
อ่า
ครับ
มันมีเขาเรียกว่ามันมีแนวทางที่ทำกันมาก่อนแล้ว
ฮะ
แล้วแนวทางนี้ก็ต้องบอกว่าเรียบเนียนแล้วหลายฝ่ายก็รู้สึกว่าให้การตอบรับยกเว้นติ่งที่เชียร์พรรคก้าวไกลอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับแต่คราวนี้เนี่ยพอพอมันได้รับการการขานรับ ในระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะมาโยงโจทย์ว่า มันก็จะไปตอบโจทย์เรื่องการชุมนุมนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยตัวที่อาจจะไม่ happy กับเรื่องนี้ก็คือพุ่งตรงก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแฟนคลับของพรรคก้าวไกล
อ่าถ้าเกิดเขามาชุมนุมเรียกร้องกันเขาลงถนนกันทำยังไง
นะครับ ก็ชุมนุมเจ้าหน้าที่ก็ต้อง
ในเมื่อเขาเลือกมาได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงแล้วเขายังไม่ได้เป็นนายกอีกรวมเสียงได้ขนาดนี้อย่างเงี้ย
ก็ต้องบริหารจัดการ นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ต้องบริหารจัดการนะครับผมผมคิดว่าอย่างนี้นะครับการชุมนุมเนี่ยมันเป็นเสรีภาพเป็นสิทธิที่ได้รับการรับรองตามรัฐธรรมนูญ ถ้าเป็นอย่างที่ข่าวได้บอกว่าผู้ชุมนุมเองเนี่ยก็บอกว่าเป็นการชุมนุมโดยสงบนะครับอันนี้เจ้าหน้าที่ทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับก็นอกจากว่าก็ต้อง ดูแลสวัสดิภาพเขาแล้วก็ชุมนุมกันไป
อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสองครับ